สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสาม แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระเก่าๆมาฝากมากเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ปงวัดธรรมเจดีย์จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพดี น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ปงนะคะ จังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าคุณพูนวัดไผ่ล้อมสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ้าคุณพูนวัดไผ่ล้อมสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเส่งวัดบางนาปทุมธานี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเส่งวัดบางนาสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เทพโลกอุดร วัดประยงกิจวนาราม หนองจอกกทม สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เทพโลกอุดร วัดประยงกิจวนาราม หนองจอกสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สิงห์วัดกุญชรวนาราม จังหวัดมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สิงห์นะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกตวัดเกาะหลัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี สองพันห้ ร้อยสามสิบห้า สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกตนะคะวัดเกาะหลักสภาพสวยสภาพเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเยิ้มวัดใหม่บางจากจังหวัดเพชรบุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวง พ่อเยิ้มวัดใหม่บางจากเพชรบุรีสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเก่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเก่ามากสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญสมัยก่อนนะคะก็จะเป็นเหรียญแบบตื้นๆแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสภาพใช้เก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญราหูอมจันทร์หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะผิวเดิมๆผิววิ้งนะคะค่ะสำหรับเหรียญราหูอมจันทร์หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดเสมาเล็กกระไหลทองลงยาหลังหลวงปู่ทิมรอสอสองร้อยสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพใช้นะคะแต่ก็ยังดูดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญเสมาเล็กลงยานะคะรอสอสองร้อยหลวงปู่ทวดสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชิน สภาพดีพิธีดีพิธีใหญ่ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินนะคะพิธีดีพิธีใหญ่นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเสมาเล็กหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้เดิมๆนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญเสมาเล็กหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญอมตะพระอาจารย์ฟั่นวัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนครสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะวัดป่าอุดมสมพรนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหล่อหยดน้ำหลังปั๊มยันเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะเก่าๆเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อหยดน้ำเก่าไม่ทราบที่ด้านหลังปั๊มยันนะคะสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระหลวงปู่ทวดเนื้อดินลงรักดำไม่ทราบปีสร้างไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะนี่ค่ะก็จะมีผิวเปิดเล็กน้อยบริเวณนี้นะคะเห็นไหมคะ สภาพก็เดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับพระหลวงปู่ทวดเนื้อผงนะคะหรือเนื้อดินลงรักดำนะคะไม่ทราบที่สภาพ ดีนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเก่ามากเลี่ยมจับขอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้สภาพก็เดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับองค์นี้ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะเลี่ยมกระเช้าพร้อมใช้นะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังจีวรปั๊มยันพร้อมกรอบเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยนะคะวัตถุมงคลของท่านนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะเลี่ยมเดิมๆเลยนะคะด้านหลังเป็นจีวรปั๊มยันนะคะ เดิมสวยนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะด้านหลังนะคะหลังจีวรปั๊มยันนะคะสวยเดิมบานนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะพร้อมใช้พร้อมขึ้นคอเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปจะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะก็จะเป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดปีเนียมอุดนะคะอุดหัวท้ายนะคะ น่าจะเป็น อุดผงนะคะ เห็นไหมคะหัวท้ายนะคะ นี่ค่ะเห็นรูปยันไหมคะเก่าไม่ทราบที่นะคะ ถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะไม่ทราบที่นะคะสำหรับตะกรุดปิเนียมดอกนี้นะคะ นี่ค่ะสวยนะคะเดิมๆเลยนะคะ น่าใช้น่าบูชานะคะ ค่ะสำหรับตะกรุดนะคะปีเนียมอุดนะคะอุดผงสองด้านนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ดอกนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะเดิมๆเลยนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปหรือชิ้นต่อไปจะเป็นสร้อยนะคะเห็นไหมคะ สร้อยพระนะคะรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะกระไหลเงินกระไหลทองกระไหลนาคนะคะหรือทองแดงนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ องค์เล็กๆนะคะนำมาร้อยเป็นสร้อยนะคะเลี่ยมทุกองค์นะคะเลี่ยมพลาสติกทุกองค์พร้อมสวมคอได้เลยนะคะสำหรับความยาวของสร้อย พระที่เลี่ยมเส้นนี้นะคะอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วโดยรอบนะคะมีพระที่เลี่ยมทั้งหมดก็ ยี่สิบห้า องค์นะคะนี่ค่ะ สภาพก็สวยทุกองค์เดิมๆทุกองค์เลยนะคะน่าใช้น่าบูชาน่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะไม่ต้องไปเลี่ยมให้เปลืองเวลาแล้วก็เสียเงินทองเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวมคอได้เลยนะคะนี่ค่ะโชว์ได้เลยนะคะมีพระรูปหล่อหลวงปู่ทวดทั้งหมด ยี่สิบห้า องค์ด้วยกันนะคะเป็นไซส์เล็กนะคะ เดิมๆนะคะค่ะสำหรับสร้อยนะคะเป็นรูปหลวงปู่ทวดองค์เล็กนะคะเลี่ยมพลาสติกร้อยเป็นสร้อยเส้นนี้นะคะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า องค์เส้นนี้ก็จะอยู่ที่ แปดร้อย ค่ะคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะทั้งค่าเลี่ยมค่าพระหาไม่ได้อีกแล้วนะคะสำหรับราคานี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเก่าแตกลายงาหลังปั๊มระฆังเก่าไม่ทราบที่ สมบูรณ์ใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะด้านหลังปั๊มระฆังนะคะก็น่าจะเป็นวัดระฆังโคสิตารามนะคะแต่ก็ ไม่ทราบนะคะไม่ทราบดีกว่านะคะแตกลายงาเก่ามากเลยนะคะพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับพระสมเด็จองค์นี้สำหรับพระสมเด็จแตกลายงาเก่าๆนะคะใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมจังหวัดระยองเก่ามากใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะไม่ทราบรุ่นนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเก่ามากเลยนะคะน่าใช้น่าบูชานะคะแล้วพระก็สวยมากนะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนนะคะหลวงปู่ทิมนะคะ ระยองนะคะ สภาพ สวยใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเคลือบ เก่าไม่ทราบที่นะคะ หลังเรียบนะคะ ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชานะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ด้านหลังเรียบลง ลงลักแล้วก็เคลือบนะคะ หรือลงแล็กแล้วก็เคลือบนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ สวยมากนะคะสำหรับพระขุนแผนนะคะ เด่นดังในด้านมหาเสน่ห์อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนนะคะ เคลือบลงแล็กนะคะ หลังเรียบสภาพสวยสภาพเดิมใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังโคสิตาราม รุ่นเพชรหน้าทั่ง พิมพ์อกคุด หูบายสีสภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ด้านหลังปั๊มยันระฆังนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะ วัดระฆังโคสิตารามนะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อกระไหลทองหลวงปู่ถมวัดเชิงท่า จังหวัดลพบุรี รุ่น มหามงคล เก้าสิบ พระสวยกล่องเดิม เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ สวยเดิมนะคะ กระไหลทองสวยตอกโคดใต้ฐานนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อกระไหลทองหลวงพ่อถมวัดเชิงท่าลพบุรีนะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโตกระไหลทองวัดพนัญเชิง จังหวัดอยุธยา สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมผิววิ้งค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อวัดพนังเชิงหลวงพ่อโตนะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสำริดรุ่นหนึ่ง วัดเชิงหวายกระไหลทอง สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ เห็นไหมคะ วัดเชิงหวายนะคะ สวยมากนะคะ กระไหล่ทองเต็มนะคะสำหรับองค์นี้น่าใช้น่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับ รูปหล่อหลวงพ่อสำริดรุ่นหนึ่งวัดเชิงหวายนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ